ฉะนั้น ขอร้อง เอาตัวยืมดีๆหน่อย ไปครับ Team of Season มาแล้วทุกคนกับโปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok LOL หรือ ROV แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ 12,000 FIFA Point ในราคา 2,599 บาท และแจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ย ทักไปนะครับเขาลดให้อีกนะทุกคนอย่าลืมนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จัดไป มาต่อกันที่ fifacoin.com นะครับรหัส ZEALX นะครับบนหน้าจอนี้กรอกเลยลด 5% search ใน Google ตามนี้ได้เลยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บก็เตรียมตัวไป search หา coin ที่ทุกคนต้องการนะครับ ราคาก็มีทั้ง PlayStation แล้วก็ Xbox รวมถึง PC ด้วยกรอกโค้ดทางด้านขวาบนหน้าจอเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ fifacoin.com เอาละครับ และนี่คือโพคารี่สเวทเครื่องดื่มไอออนดริงก์มีประโยชน์มากมายดื่มได้ตลอดไม่ว่าจะออกกำลังกายแฮงค์ไม่สบายตัวร้อนเพื่อความสดชื่นหรือจะเล่นเกมหัวร้อนก็ตามนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นท็อปมินิบิ๊กซีและออนไลน์จาก Shopee Lazada ได้หมดจัดไป เอาละครับสวัสดีคนดูจากทุกช่องทางนะครับเพราะผมซีลอตและฟีฟ่า23 วันนี้วันที่ 15 เวลาเที่ยงคืนอัปเดตตามนี้เลยนะ วันนี้เนี่ยมีบุนเดสลีกาอัปเดตซอง loop มาแล้วนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นแพ็คตึงหน่อย loop ได้ทุกๆวันวันละซองนะครับ81คูณ11บุนเดสลีกาล้วนแล้วบุนเดสลีกาเนี่ยมีการ์ด rare น้อยด้วย คิดว่าซองนี้นะเปิด 3 ซองน่าจะอย่างน้อยๆ อย่างต่ำๆเลยต้องมีการ์ด Team of the Season แน่ๆนะครับ ส่วนพรีเมียมบุนเดสลีกาอัปเกรดมาแบบเพิ่ม EXP เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้เป็น 3 rare อันนี้เดี๋ยวก็จัดกันทั้ง 2 แพ็คเลย วันนี้ไม่มีนักเตะใหม่มา Daily Login ก็ยังอยู่ใครที่ทำตกหล่นไปเรียกว่าน่าจะได้ครบกันแล้วแหละ ไม่น่าจะมีใครลืมถึงขั้น 3 วันถูกไหม4 วันน่ะใช่ไหมก็ ยินดีด้วยนะที่ใจดีนะครับ ใจดี อ่ะเราก็ไม่เป็นไร เราทำนี้เสร็จมีบุนเดส แต่ที่สำคัญวันนี้มีคั่นรายการด้วยนะครับ ก็คือผมเปิดในเว็บให้ดูไม่ได้ละคราวที่แล้วเปิดเว็บคลิปโดนติดลิขสิทธิ์ วันนี้เราจะมาดูนี่ครับ Team of the Season คันโชเซเรีย นะ ก็ เรียกว่าทุกคนก็จะได้ เวลาของกันโชเซเรียอิตาลีแล้ว ก็มาดูกันว่ามีใครบ้าง เริ่มจากผู้รักษาประตูโนมินีกันก่อนนะ ผู้รักษาประตูมี เมเล่ โรเวเดล ลุยปาติซิโอ เชสนีวีกาลิโอ นะครับ นี่อ่านถูกว่าไม่รู้ ก็ 5 คนนี้ก็เลือกเอาที่ชอบแล้วกันนะ ผมก็ไม่ขอออกความเห็นแล้วกัน โกมันก็ อยู่ที่ลิงก์นะครับ ผมก็คงว่าเชสนี่ไม่ก็ปาติซิโอได้อีกแหละ ต่อไปเป็น Team of the Season กองหลังโนมินีนะครับ มีคิมมินแจอีก นะมีคิมมินแจเบิ้ลมาเลยปกติแล้วเนี่ย มันติด commu เนี่ยมันจะไม่ติด Team of the Season แต่ EA จัดให้ซ้ำๆมาเลยนะครับ เป็นคิมมินแจ มีเตโอเอนองเดส มีพอช มีโรมาโนลี่นะครับ เบรเมอร์ยังอยู่ นะบาชิโลติโอลอตโตนะครับ คาร์ลอส อากุสโต ดีลอเรนโซ พวกนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ดีลอเรนโซ work rate ไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่า แล้วก็มีคริสสมอลลิงด้วยผมว่าคริสสมอลลิงนี่ถ้าเป็น Team of the Season พลังก็ไม่น่าจะขี้เหร่อะไร นะคิมมินแจเตโอเนี่ยผมว่านอนมานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีว่าใครจะติดนะ ก็ถือว่าโอเค ต่อไปเป็นมิดฟิลด์ห้องเครื่องบ้างอะมีแซมโบรอากุซ่านะครับ บาลดันซี่ บาเลล่า คาฮานโนลูนะครับ คริสตันเต้นะครับ ฟีจิโอลี่ มาหมดเลยนะ มิลินโควิชซาวิกก็มีนะครับ มีเปเรล่า มีลาบิโอ มีโตนาลี่ เรียกว่าตัวอิตาลีก็ไม่ขี้เหร่และเดี๋ยวมัน boost เยอะแบบบุนเดสก็ตึงแน่ๆนะ มีอัมราบัตด้วย ก็เดี๋ยวรอดู มันไม่มีแค่นี้หรอก ผมไม่เชื่อไอการโหวตละ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า card moment คุณอาจจะได้เห็นพอลพ็อกบาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คิดว่าลีกนี้ตึงแล้ว เดี๋ยวมันก็มีตึงกว่ามา EA มันอยากจะขายมันขายได้ครับ โบนุชชี่ ป็อกบา หรือตัวดึกดำบรรพ์ทั้งหลายเนี่ย ที่เคยเจ๋งอ่ะ มันเอามาเป็น card moment ได้ครับ ทุกคนก็เห็นแล้ว ไม่ว่าจะซอนฮึงมิน วาราน มาเน่ใช่ไหม เต็มไปหมดอ่ะ คือ เดี๋ยวก็เห็นอีกครับ เดี๋ยวก็เห็นอีก ต่อไปกองหน้านะครับ ตัวลุกมีใครบ้างฮะ มีดีมาเลีย มีเดีย มีดีบาร่า โอ้ my god คาวาสเคเลียนะครับ ราฟาเอลเลเอาก็มา เลาตาโรมาติเนส โอซิมเมน พวกนี้นี่นอนมา ถูกไหม และถ้าหากว่ากองหน้า moment เนี่ยผมก็ไม่รู้ใครมาอีกด้วยนะ เรียกว่า การ์ดเนี่ยโหดๆแน่นอน โหดๆแน่นอน รอดูได้เลย อย่าบอกว่ามันไม่น่าสนใจ เพราะว่ามันมี moment ผมบอกแล้ว ก็ไปโหวตกันได้นะครับ ในเว็บ EA Sport FIFA ใน Twitter คลิกเข้าไปเลย ผมเปิดให้ดูไม่ได้ บอกแล้วมันโดนลิขสิทธิ์นะ อ่ะ วันนี้เรามาลองรีวิวซองนี้กันสักหน่อยนะครับ ผมก็ทำมันนี่ก่อนเลยนะ 81 คูณ 11 มันใช้ rate 85 เพราะว่าซองนี้มันได้เสี่ยวเยอะสุดนะครับ ได้เสี่ยวเยอะสุด ผมมีตัวซ้ำอยู่ครับ rate 85 ไม่เป็นไร ผมมีตัว untrade ที่ ผมตุนเอาไว้อยู่บ้าง เพราะว่า เปิดซองแล้วมันซ้ำไปหมดนะ เปิดซองแล้วมันซ้ำไปหมดเนี่ย อย่างใบเนี้ยเปียนี่ก็ซ้ำนะครับ กองหน้าผมก็มีแล้วมีอีกอ่ะ ไอกองหน้าของเยอรมันนะครับ ไอที่มัน 87 อ่ะ ชื่ออะไรนะ เนี่ยผมเปิดได้ซ้ำบ่อยมากนะครับซ้ำบ่อยมากแล้วก็ผู้รักษาประตูก็ปีเตอร์กูลาชี เปิดได้แบบต่อไปเป็นการ์ดแรกนี่คือทุกคนหาตัวซ้ำของทุกคนก่อน กูลาชีผมไม่ซ้ำเหรอเนี่ย โอเค นะครับ ก็ NDD นะครับเนี่ยพวกนี้ซ้ำ แอนเดอร์สัน ก็ พยายามหยอดไปก่อนอ่ะ โอเค <laughs> มันขายได้นี่หว่านะครับผมเปิดได้ซ้ำแต่ผมยังไม่ได้ไปเช็คว่ามันขายได้ขายไม่ได้ก็พยายามเอาขายไม่ได้ทิ้งไปก่อนนะครับเนี่ย แล้วค่อยไปหาขายได้แล้วกันอันนี้ก็ทุกคนก็ลองหากันดูว่า ทุกคนมีตัว untrade อะไรบ้างนะครับว่า ผมเนี่ย ถ่ายรูปไว้ที่ผมหันไปหันมานี่คือผมถ่ายรูปเอาไว้นะ ผมถ่ายรูปเอาไว้ แล้วผมก็หันไปหันมาในการแอบดูเอาว่า ผมจะเอาตัวไหนมาย่อย ทุกคนก็น่าจะมีเยอะครับ อ่ะ โอเค ก็ย่อยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อีวาลาคิติดอ่ะ ย่อยประมาณนี้ ผมหาตัวซ้ำได้ประมาณนี้แหละ ก็ เรท85ค่อยๆย่อยกันไปแล้วกันนะทุกคนผมไม่รู้ว่า ใช้ราคาเท่าไหร่ แต่ว่ารู้แค่ว่าเอาอันเทรดย่อยไปก่อน เนี่ย เรทไม่ถึง เราก็ใส่84แทน83ดู83แทน84 84แทน83ไล่ไปเรื่อยๆฮะ85แทน8484แทน82ยังไม่พออีก83แทน82ถ้าไม่พอก็ไปเอาเพิ่มนะครับ มันก็เอาตัวซ้ำลงมาก่อนนั่นแหละ แล้วก็ค่อยใส่ตัวไม่ซ้ำลงไป มันใช้เรท85ไงแต่ผมคิดว่ามันก็ น่าจะใช้83 84ปนๆได้ อ่ะชูเล่ลองสิผมใส่88กับ87ไปแล้วมันยังไม่พออีกเหรอ พอแล้วนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เนี่ยตัวซ้ำผมเยอะนะครับเพราะเราเปิดซองกันไม่พักเลยแต่คือผมอยากได้ตัวยืมผมเลยเลือกเปิดซองปีนี้ผมเปิดซองยืมบ่อย ก็ด้วยเหตุผลเนี่ยแหละเพราะว่ามันได้ลองตัวเยอะ เนี่ย คือเวลาผมทำผมได้ลองตัวเยอะก็เลยชอบทำชอบเปิดซองการ์ดยืม เนี่ยพอเปิดเสร็จเนี่ยดูดิ ซ้ำเป็นตับนะครับแล้วก็ถ้าขายได้ก็เก็บขึ้นบนไป เนี่ยพวกเนี้ย ซ้ำอีก15ใบ แต่ผมตั้งใจว่าจะมา loop วันนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะมา loop วันนี้ก็เลยเรียกว่าไม่ได้ย่อยทิ้งไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาพวกเนี้ยไปหยอดให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวลองเปิด 81x11 ดูว่าลีกเยอรมันเนี่ยเป็นยังไง ถ้าซ้ำเนี่ยก็มาย่อยพรีเมียม นะพรีเมียมเนี่ยมันใช้ rare 11ใบก็คือง่ายเลยถูกไหมก็คือง่ายเลยทุกคนก็เอาการ์ดซ้ำเนี่ยมาหยอดให้หมดไม่ต้องไป quick sell ทิ้งนะครับแต่เดี๋ยวผมจัดนี่ก่อน บุนเดสลีกาก่อน เอาซองนี้ให้เสร็จก่อนนะอันนี้ใช้ rate 82ก็ง่ายๆนะมันง่ายๆเดี๋ยวผมตัดไปตอนทำเสร็จเลย อ่ะผมทำ82เสร็จแล้วนะครับแปลว่าผมทำแพ็ค 81x11 เรียบร้อยนะก็นี่แหละ ใครอยากรู้น้องไอเหมียวและทุกคนอยากรู้ก็ทำซองนี้ก่อนนะ ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตัวซ้ำเนี่ยเราจะมาย่อยบุนเดสพรีเมียมเปิดต่อเพราะว่ามันได้ EXP ยังไงเริ่มต้นมาทุกคนก็ต้องทำก่อนนั่นแหละ แล้วก็ มันน่าจะมีแพ็ค10 coin มาอีกนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าผมเปิดเสร็จเนี่ยผมเปิดแพ็คตัวยืมอันนี้นะแพ็ค500,000เนี่ยมันดูเปลืองแต่ว่าผมในฐานะ creator เนี่ย การที่ผมได้ตัวยืมมาเนี่ย มันดีมันทำให้ผมเอามาเล่นแล้วก็ เอามารีวิวได้โดยที่ไม่ต้องซื้ออ่ะคุ้มๆเลยตัวยืม20นัดอ่ะทุกคนเยอะนะ ดีมากคือเราไม่ต้องไปซื้อตัวมาลองอ่ะ เราไม่ต้องซื้อตัวมาลองเลย แล้วเนี่ยครับตัวซ้ำผมมีอยู่ก็ช่างหัวมันแล้วนะผม ลองสลับดูถ้าขายได้ก็เอาขึ้นบนขายไม่ได้ก็ช่างมาละ quick sell เปิดเลย แต่จริงๆผมลืมไปว่าเราต้องไปทำไอ้ซอง EXP นั่นด้วยใช่ไหม ก็เอาสีตัวนี้ไปย่อยได้เอาสีตัวนี้ไปย่อยได้ เนี่ย ก่อนเปิด
มีแต่ใจให้ไป
โอ้โห น้องเหมียววันนี้ donate มาอีก 1,000 ทิปมีนะครับ ผมปักหมุดก่อนวันนี้ปักหมุดขึ้นนะ ไม่ต้องปักเขาปักหมุดให้ฮะ ก็ขอบคุณมากๆครับอันนี้คือคนที่ดูคลิปนี้ย้อนหลังก็จะเห็นน้องเหมียว donate ด้วยนะ เนี่ยทุกคนปีนี้น้องเหมียวมาช่วย donate ให้หลายหลายอยู่นะครับ ก็ ชื่อก็ไปวิ่งอยู่ใต้แชทนะ ชื่อก็ไปวิ่งอยู่ใต้แชท ขอบคุณมากๆ โอเค แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวนะ ผมกำลังจะทำแต่ว่าผมปักหมุดให้เขาก่อน โอเค เพจบอกเสียงไอเหมียว โดเนทให้ในเดือนนี้เพื่อความอยู่รอดเป็นอย่างมากนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนก็อย่างที่บอกครับมีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทิปมีไม่ว่าจะเป็น Super Chat Super Thanks ต่างๆแล้วก็เนี่ยครับการเป็น member ก็คือช่วยผมได้มากๆเลยนะครับ มา ปักหมุดเรียบร้อย อันนี้คือเราจะทำตัวซ้ำนะครับเราจะทำตัวซ้ำ โดยการใช้วิธีนี้ แล้วผมจะ เอา โอเคเดี๋ยวค่อยมาปรับแล้วกันนะครับปักหมุดในแชทไปก่อน มาอันนี้คือเวลาผมเลือกทางซ้ายล่างเป็น Untrade on แล้วก็ New Wet on เนี่ยแล้วเลือกตำแหน่งอะไรก็ได้เนี่ยมันจะทำให้ตัวผมที่เพิ่งกดสลับเข้าทีมล่าสุดอะ มาอยู่ในนี้ทำให้เราแบบเลือกตัวที่มันซ้ำอยู่แถวๆนั้นได้ หรือตัวที่เพิ่งเก็บมา แบบถ้าเราจะเก็บแล้วกะย่อยอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยอย่าง โอนาน่าอย่างโจนาธานทาเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็มันก็จะมีตัวอื่นๆอีกเมื่อกี้ที่ผมเปิดตัวซ้ำให้ดูอ่ะ ก็คือมีลาเฟลโตลอย นะครับลาเฟลโตลอยก็อยู่นี่เห็นไหมมันจะอยู่ใกล้ๆครับมันจะไม่ต้องหานานเนี่ย มีโรซาโน่ไหมมีเห็นไหมเนี่ยคือตัวซ้ำหมดเลยอัพโซบ้าเนี่ยครบละตัวซ้ำครบละ ทีนี้เราก็สามารถไปเลือกเป็น Untrade on แล้วก็เลือกเป็น low to high ได้ ทีนี้เราก็จะเลือกตัว rate ต่ำได้ ก็คือเอาตัวซ้ำก่อนได้ตอนเราเลือกตัวซ้ำเนี่ยเรากดสลับเก็บการ์ดไปก่อน เสร็จแล้วเราค่อยมาเลือกในนี้อีกทีหนึ่งก็เสร็จนะครับ ทำซองบุนเดสลิก้าเดี๋ยวรีวิวให้ดู <coughs> มีคนบอกได้ซัมเมอร์จาก81คูณ7เนี่ยเดี๋ยวดูของผมนะครับอันนี้ทำได้เรื่อยๆนะแต่ว่าทำครั้งแรกเนี่ยได้ EXP ครั้งต่อๆไปไม่ได้นะครับก็มา ซองผมล้นมากๆแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดซอง บุนเดส2ซองแล้วก็เดี๋ยว เปิดซอง 500,000 เลย เพราะว่าเผื่อได้คริสเตียโน่ผมบอกกับคนดูในไลฟ์ไว้ว่าถ้าได้คริสเตียโน่เนี่ยผมจะเอามารีวิว นะเอามารีวิว ก็ มาได้เวลาเปิดแพ็คทีโหกว่าจะเคลียร์ตัวซ้ำเสร็จ แต่ว่ามันทำได้เยอะไง เอาตัวซ้ำก็เลยอยากเก็บไว้ ขอดูก่อนนะว่าซองเนี่ยมันมีหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีเพราะว่าซองมันจะเยอะนะครับเราก็เปิดซองน้ำจิ้มก่อนแต่ผมมี mega pack จัด mega pack ก่อนเลยมาจากมาคุยนะนี้ และไม่มีอะไรนะครับข้ามเลย ซองมาคุย ราคาดีนะมาก ต่อให้เกลืออย่างผมเนี่ย ก็เกลือจริงนะครับไม่ได้เลยเลยนึกว่าจะได้แบบ เรทสูงหรืออะไรสักอย่างนะไม่ได้นะครับ มาคุยแตก อันแรก Pro Player Pack อะไรก็เปิดไปครับทุกคน ประเด็นคือการ์ด non-rare ไม่ได้ใช้เลยนะถ้าไม่ไหวก็ ตังเต็มก็ quick sell non-rare ไปก็ได้นะเพราะว่า คือ มันให้ใช้แต่ rare บุนเดสผมเชื่อว่าซีเรียก็จะ boost เยอะนะ ที่เราดูบุนเดสลีกากันไปแล้วซีเรียผมคิดว่าจะ boost เยอะอยู่ดี แม้ว่าตัวซีเรียที่โหวตทุกคนอาจจะแบบไม่ได้สนใจเยอะ แต่เชื่อผมดิ ว่าปีนี้ EA มัน boost เยอะแล้วมันจะเอาการ์ด moment อย่างป็อกบาสลาตันโบนุชชี่หรือว่า อะไรต่ออะไรมาขายเชื่อไหม ทีนี้เมื่อกี้ผมได้รีซอนเลยเหรอ ทีเนี้ยมันจากไม่โหดอ่ะมันก็จะกลายเป็นโหด ครับการ์ดผมมาหรือยัง ลองบุนเดสผมมาหรือยัง83 double เราต้องรีบเปิดแพ็คขายได้ไปก่อน เพราะว่าเราจะได้เคลียร์ซอง ทองแดงมาเลย มีคนบอกได้โดยืม20แมตช์จากแพ็ค500,000นั่นแหละนั่นแหละ คือถ้าได้มาผมจะเอาไปเล่นครับ ถ้าได้มาผมจะเอาโดไปเล่นวันนี้เลย ในไลฟ์เนี่ย ก็นั่นแหละสำหรับใครที่ดูคลิปย้อนหลังก็สามารถกด Membership เพื่อจะดูย้อนหลังและสนับสนุนผมได้เช่นกันนะครับ ก็ ตอนนี้น้องเหมียวเขา donate ให้ ในไลฟ์บ่อยเขาดูย้อนหลังไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ผมก็จะเขาเรียกว่าอะไรเปิดไลฟ์ให้ดูย้อนหลังได้ประมาณ10ชั่วโมง12ชั่วโมงแล้วกันแต่หลังจากนั้นก็จะเป็นของ member นะครับ บางคน donate ให้ผมแต่ไม่ได้เป็น member ไงก็อาจจะต้องพยายาม ปรับระบบหน่อย Daily Login จะทันไหมนับไม่ถูกโอ้โหขาด4วันได้ยังไงครับขาดเยอะนะ เดี๋ยวผมไปอ่านเม้นต์แต่ว่า แพ็คเรามาหรือยังคือทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะว่าแพ็คน่ะมันเก็บได้30แพ็คครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ซ้ำหรอก เฮ้ยบุนเดสขายได้เหรอเอาก่อนเลย ซองทุกคนไม่ได้หายแต่มันโชว์แค่30แพ็คครับ ซองแรกบุนเดส3ใบแรแตกนะครับแต่เนี้ยมันขายได้ เลยเปิดขายได้ก่อน พวกตัว83ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปขายทิ้งเพราะว่าบางทีราคาไอโกอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ราคาแพงถ้ามันต้องใช้ทำ quest ทำย่อยอะไรเงี้ย ดูก่อน ผมมีบุนเดสอีกนะอันนี้ก็คือซองเมื่อกี้แหละ3 rare คือถ้าผมเปิดซองพวกนี้แล้วสีฟ้าขึ้นจอก็คือใช่เลย ก็คือ Team of the Season บุนเดสแน่นอน อันนี้ซ้ำเยอะนะครับ quick sell ไป จริงเรามี non-rare พวกนี้ก็ quick sell ไปได้นะผมเก็บเอาไว้เพราะว่าผมไม่รู้ ว่ามันจะต้องใช้ทำหรือเปล่า คือตอนแรกไม่รู้เลย ถ้ารู้ว่ามันจะใช้แต่ rare เราก็ไม่ได้เก็บนะเพราะมันจะรกเนี่ย นะเก็บ non-rare ไว้เผื่อ ไว้เฉย แต่ถ้ามันไม่ได้ใช้แล้วก็ quick sell ทิ้งครับ เนี่ย quick sell ทิ้งอุ้ย นี่ลงมาได้ยังไงเพื่อน ก็ quick sell ทิ้งเลยในเมื่อลีกมัน loop มันไม่ใช้ละ จัดทิ้งให้หมด ดูต่อนะครับ ลีกเอิงลีกเอิงเซเรียอาเก็บเอาไว้ แพ็ค double ผมก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อันนี้คือซองเรือเกลือที่มันซ้ำนะครับ ผมก็พยายาม skip ให้เร็วๆแล้ว ได้ไม่เสียเวลาทุกคนนะ เน่าจริงๆนะครับ อันแรนอนแรก็ทิ้งให้หมด ผมจะได้อะไรเนาะ มายัง 81 บุนเดสลีกาคูณ 11 นี่อ่ะมา ในสุดก็ได้ซองตึงสีฟ้าต้องมา โอ้ยแลเป็น walk out เป็นแคม เป็นมุลเลอร์ ผมว่าโอกาสออกมันเยอะนะ มันมีการ์ดแลน้อยครับ ผมซวยไปหน่อย ก็ซ้ำบานเลยทีนี้ sell แล้วกัน sell แล้วกัน แต่ถ้าหากว่าใครประหยัดอะเอาตัว rare เนี่ยไปย่อยการ์ดพรีเมียมต่อ จะดีกว่า ย่อยการ์ดพรีเมียมต่อ ผมเปิดซองพรีเมียมให้ดูไปหลายซองแล้วเนาะ อาจจะบอก double เก็บไว้ก่อน มาเปิดนี่เองก่อนดีกว่า ซองตึงทุกคนก็น่าจะอยากเห็น เอ้ย เดี๋ยว เปิด10แพ็ค10 coin ก่อน อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้ม10 coin แต่ได้นักเตะไปคุ้มตลอด เนี่ยเกิน83ก็คุ้มละ แค่เกิน83ก็คุ้มละ คือไฟสปอตไลท์กระดกขึ้นอ่ะ คุ้มละ เนี่ย นะ ราอุล จิมิเนส แต่พอมันซ้ำก็เรียบร้อย ไม่คุ้น อันรู้ที่ผมได้โด้ด้วย ผมอยากเล่นในไลฟ์อ่ะ ใช่ป่ะ ขอร้อง แพ็คที่เราจะเปิดเนี่ยมันมี 400,000 กับ 500,000 ใช่ไหมแพ็ค 400,000 เนี่ยจะมีนักเตะ 50 rare 81 บวก มี 87 การันตี มีตัวยืม 3 ช่อง ตัวยืมที่ rate 92 ขึ้นด้วย ดี แต่เรายังไม่เอา อันนี้ 100 rare การันตี 81 ขึ้นเหมือนกัน แต่ 3 ใบการันตี 86 1 ใบการันตี 88 และตัวยืม 5 อัน โอกาสได้คริสเตียโน่ตัวยืมเรามาแล้ว ก็ต้องบอกเอก่อนว่าผมไม่สนหรอกว่าผมจะได้ตัวแพงๆไอ้นี่หรือเปล่า ผมสนแค่ว่าขอตัวยืมให้ผมได้มาเล่น คุยกับคนดูแค่นั้นนะ ผมอยากเล่นในไลฟ์อยากจะ รีวิว อยากจะลองนักเตะก็แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ขอร้อง ออกตัวยืมดีๆหน่อย ไปครับ Team of Season บราซิล ลูกสามประตู แตกนะครับ อุ้ย แตกไม่พอแตกเละเลย rate แค่ 88 เอง โอ้โห พี่น้อง แย่แล้วแบบเนี้ย โอ้ มันก็ไม่มีสิทธิ์ได้ Team of Season rate สูงกว่านี้แล้วดิ ใช่ไหม โอ้ แตกแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ ยังเน่าเลย โอ้ โอ้ ยังเน่า โอ้โหทองล้วน โอ้โหถ้า โอ้โห ยังเน่าเลย แย่มาก โอ้ ไม่เป็นไรครับ ขอโดตัวยืมได้ไหมถ้าให้ผมเละขนาดเนี้ย ตั้ง5ซองนะเย5ซองนี่ผมเปิด500,000คอยเพื่อ5ซองนี้เลย นะไปดูซองแรกครับ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ยังให้ซอนผมมาอีกเหรอ นะเลือกโอเดกามาชดเลยแล้วกันตอนผมเหลือ90กว่านัด นะ ให้มาจังเลยเย ไปที่2ครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ พอละเยพรีเมียร์ลีกไม่เอาแล้วได้ไหม ตอนกับโอเดกาดมาจังเลยใบที่3ปึ๊บปั๊บปึ๊บเฮ้ยล็อกปะเนี่ย ว่าเราโดน EA แหกตาแล้ว มันแหกตาเราละ3ซองมีแต่ซอนกับโอเดกาด เป็นไปได้ยังไงครับ แบบนี้ไม่ใช่ละ EA แกล้งผมละ โอ้โห ผม EA ไม่อยากให้ผมรีวิวคริสเตียโน่ใช่ไหม คุณพีโหคุณพีขอบคุณ349 donate คลิปมีนะครับ คนดูก็ใจดี donate ให้ผม2คนละแต่ EA ไม่ใจดีกับผมเลย นะ โอ้ ชื่อคุณพีก็จะไปวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับลืมไปส่วนชื่อไอเหมียวก็จะวิ่งอยู่ด้านบนแล้วก็ได้แชทนะครับ โอ้ มาครับทุกคนผมยอมแล้ว ผมยอมแล้วเย้ ซาลิบ้าก็มีแล้วน้องปาล์มขอบคุณที่ต่อ member นะครับ ทุกคนดูตัวแต่ละตัวที่ผมได้ดิแพ็ค500,000น่ะ โอ้โห โอเคมาเด้ขอบคุณ โอ้ย โอ้ย เราพยายามแล้วทุกคน พวกเราพยายามแล้ว เยมันไม่ให้อ่ะตัวยืมมันยังไม่ให้เลย โอ้โหแอนเดอร์สันตาลิสก้าก็ยังดี แอนเดอร์สันตาลิสก้ายังไม่ให้เลย โอ้ ก็นั่นแหละครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยส่วนผมขอไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนเจอกันครับ <laughs>